สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้ง EA นะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆทำการสมัครเปิดบัญชี ให้เรียบร้อย แล้วก็เปิดโปรแกรม MetaTrader 5 นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ในโบรกเกอร์ที่เพื่อนๆเปิดบัญชีนะครับ ทุกโบรกจะมีเหมือนกันหมด HM เอย XM เอย IC Market Vantage นะครับ Axi นะครับ มีหมดนะครับ เพราะงั้นเปิดขึ้นมานะครับล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูด้านมุมขวาล่างนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นสัญญาณเหมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ สีเขียวๆ แต่ถ้าเป็นสัญญาณสีแดงนะครับ หรืออะไรเงี้ย แปลว่าเรากรอกข้อมูลผิดนะครับ ให้เพื่อนๆทำการล็อกอินให้เรียบร้อยก่อน โอเค หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทำการมาที่ไฟล์นะครับ ด้านมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็กดคลิกไฟล์ แล้วก็มาที่ Open Data Folder นะครับ ตัวนี้นะครับ พอเปิดคลิกขึ้นมาแล้วนะครับ เข้ามาที่โฟลเดอร์ MQL5 แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ Expert จากนั้นเพื่อนๆก็เอาไฟล์ EA ที่ได้มานะครับ มาใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะครับ พอใส่ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆทำการมาที่ปิดไปแล้วก็มาที่หัวข้อแท็บ Navigator ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ Expert Advisor แล้วก็กด Refresh หนึ่งทีนะครับปุ๊บ EA จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ พอ EA ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำการลองลากนะครับ ลงไปเลยนะครับ แล้วกดโอเค ลงไปในกราฟใดกราฟหนึ่งก่อนนะครับปุ๊บอันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยไม่แจ้งอะไร แต่สำหรับมือใหม่นะครับ จะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ผมลองทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งเป็นทุกคนนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นทุกคน เพราะงั้นไม่ต้องคิดมากนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้ทำให้ดูเร็วๆเลยแล้วกันนะครับปึ๊บสมมติว่าเพื่อนๆติดตั้งใหม่ใช่ไหมครับ ลากกราฟลงไปปุ๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้เลย alert แจ้งเตือนว่ากรุณาเพิ่ม URL นี้นะครับ ลงในเว็บ request allow นะครับ เพราะว่ามันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการมาที่ Tool นะครับ Option นะครับ แล้วก็มันจะมาหน้านี้ใช่ไหมครับ มาที่ Expert จากนั้นให้เพื่อนๆทำการติ๊ก allow web request แล้วก็กรอก URL ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันยาวใช่ไหมครับ URL มันยาวใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆทำการมาที่ช่อง Expert ด้านล่างตรงนี้นะครับ กดคลิกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาที่หนึ่งที่ตรงนี้นะครับ แล้วกด Copy นะครับ พอ Copy เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆเอาไปใส่ที่ Notepad ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมเอามาใส่ที่ Line ก็ได้ นะครับ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ลบที่มันไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ Copy มาแค่ HTTP จนถึง dev ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ อันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ออกไป พอ Copy มาแล้วเนี่ยก็มาที่ Tool อีกทีหนึ่งมาที่ Option นะครับ แล้วก็มาที่ Add a new นะครับ คลิกขวาแล้วก็วางได้เลย นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดโอเคนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่คือวิธีการติดตั้งนะครับ ง่ายๆนะครับ ลองทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยให้เพื่อนๆทำการคลิก บรรทัดที่ 3 นะครับ ให้ EA ทำงานอัตโนมัติไหมอ่ะเป็น false ก่อนนะครับ มันจะได้ยังไม่ทำงาน เพื่อเราทดสอบว่ามันติดตั้งแล้วใช่ไหม เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ใครจะดาวน์โหลดจะอะไรนะครับทำยังไงนะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆทำการ กดคลิกขวานะครับ อันนี้คือติดตั้งในกราฟเรียบร้อยแล้วบอทพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ถ้าอยากให้มันเทรดอัตโนมัติกด F7 ขึ้นมาเพื่อไปที่การตั้งค่าแล้วปรับตรงนี้เป็น True มันก็จะทำงานอัตโนมัติทันทีนะครับ ทีนี้ แถมให้อีกนิดนึงนะครับ วิธีการ backtest ทำยังไงนะครับ กดคลิกขวาตรงนี้เลยนะครับ ที่ EA แล้วก็กด test ปกติเราจะลาก EA ลงในชาร์ตใช่ไหมครับ แต่รอบนี้เรากดคลิกขวาที่ EA แล้วก็กด test แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับ ช้านิดนึงนะครับ คอมผมสเปคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวมัน dead air เอาไงดี อ้าวค้างมาแล้วอ่ะเนี่ยพอกดคลิกขวาแล้วกด test ขึ้นมา มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆเลยครับ เลือก symbol ที่จะ test นะครับ เป็นคู่เงิน ทองคำหรือคู่เงินหรืออะไรก็ได้นะครับ time frame เท่าไหร่นะครับ ใช้ค่าเดิมเลยก็ได้นะครับ แล้วกดติ๊กตรงนี้ครับ ค่อนข้างสำคัญนะครับ Visual Mode นะครับ ติ๊กไว้นะครับ ใส่จำนวนเงินที่จะ back test นะครับ 20,000 เหรียญหรือ20,000 เหรียญหรือ 20,000 เซนเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะครับ สมมติเราบอกว่าเราจะลงทุนแค่ 200 เหรียญเราก็ใส่ 20,000 ได้เลยนะครับ แล้วกด start ได้เลย นะครับ แค่นี้บอทก็จะทำงานให้อัตโนมัติเลยครับ หรือถ้าเพื่อนๆจะไปลองตั้งค่านะครับ มาที่ Input ข้างๆ ปุ่ม Setting ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็ลองตั้งค่าปรับค่าดูนะครับ จะมีให้ตั้งค่าเยอะมากนะครับ เป็น EA ฟรีที่ให้ตัวเลือกได้เยอะสุดๆไปเลย นะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้แหละครับ ลองแนะนำว่าลอง backtest ดูก่อนนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงนะครับ มันก็จะทำการเทรดให้เรื่อยๆนะครับ ปรับความเร็วตรงนี้ได้นะครับ ความช้าความเร็ว นะครับ มันจะบอกว่า maximum drawdown คือเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไปประเมินได้อะอย่างเนี้ย maximum drawdown อ่ะ100กว่าเหรียญนะครับ หรือประมาณเหรียญเดียวในบัญชีเซนนะครับ ก็สบายๆนะครับ วางเงินให้มันเหมาะสมก็ได้แล้ว บอก profit รายวันบอกทุกอย่าง นะครับ โอเค ก็ไม่ให้คลิปยาวเกินไปก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะละเอียดมากๆนะครับ ถ้าติดตรงไหนสอบถามผมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ